ถ้าถัดโซนี่ไฟบุกเข่าก็เซป,ปักแล้วก็เปิดเบงงสวิกมันอยู่ทางกล้องเปิดกรบโบมีอย่างเกิดขึ้นจอบหหงบ,บูได้ยินเสียงไฟเข่าเลยอันนี้มันด้านหลังมันด้านหลังมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ใครฝากม้าเป่าฝุ่นเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นแต่่าขี้ฝุ่นมันเป็นขี้ฝุ่นเหนียวติดติดแผ่นเป่าบ่าอยากออก หลังจากเป่าฝุ่นิ้มหอ้อยคอยกะสิมะวัดเบิงสวิกสวิกไฟว่ามันยังดีบ่เพราะว่าสวิกแบบนี้สวิกที่ว่ามีเป็นกระเดียงติดอยู่ทางพื้นแบบนี้ส่วนใหญ่มันหม,มักจะเพอคอยก่สีทอดจำเสียมาแล้วก็สีมะวัดไฟ AC อซียที่จำนี่เลยถ้ามีไฟเอซีออกมาก็ แต่ว่าสวีบยังดีอยู่เสียบปากเปิดมีไฟเอซีออกมาสองร้อยซาวก็แปลว่าสวีบยังดีอยู่ ก็อทอดปักแล้วก็ย้ายกล้องมาอีกเบื้องหนึ่งเพราะว่ามันย้อนแสงแล้วก็สีมามัดเบื้องฟิวบิเซนคูณหนึ่งพิเมตเมตอร์เซคูณหนึ่งแล้วก็อาจารเข็มวัดเบื้องฟิวฟิวขาดบ่ฟิวบกขาดแล้วก็สีวัดเบื้องสีไฟสามร้อยว่าไฟข้างบ่ บ่มีไฟไฟบบข้างแล้วก็บีดกามาทีคูณหนึ่งวัดว่ามันสดบอ่อกับข้างกับข้างบบขึ้นก็แปลบวบ่าสดซีบิซิงสดแล้วก็มาวัดยูทีซีไฟลอยซีฟิลเตอร์ไฟลอยวัดกลบไปกลกบมา มันจะขึ้นข้างบุกขึ้นข้างอันนี้บสสัดแล้วก็ลองมาวัดอยู่ทีค่าคอลเลคเตอร์กับอีมิเตอร์ของฮอาวเอาเบิงก็ขึ้นข้างหนึ่งบุขึ้นข้างนึ่งคือกันก็นกปแปลว่าฮาวเอาบวัดหลังจากที่วัดเบื้องต้นแล้วบวมีตัวสัดคอยกะพยายามแนวเบิงว่ามันมีสิ่งใดผิดปกติ แล้วก็จากการแนมเบิงก็เห็นว่ามีตะก,กวัวหลวมอยู่ที่วงจรภาคใจไฟกซูมภาพมาใกล้ๆกล้ยุีิขาโมเบงซีวิซิงแล้วก็ยุทิขาของเห็นเห็นได้ยจจอย่างชัดเจนยุทิขาอิมิเตอร์ของซีวิทานซิเตอร์ซีวิซิงฮองเอาว่ามันแตกหลวมแล้วก็ปลายเคมิเตอร์จี้จี้บอลมันแตก อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่นให้เปิดบด่ได้คอยก็อซีย่ำตุก,กวัวแล้วก็ย่ำตุก,กวัวเฮียมห้อย แล้วค่อยกะเอาสายไฟ AC ออกมาเสียบย้ำข้างนอกต่อไฟ AC จากข้างนอกเพื่อที่จะวัดไฟเบิง่งก็ขึ้นว่าสีวัดไฟร้อยเบิ่งว่าไฟร้อยสะออกบ่เปิดสวิท ก็เอามิตเตอร์มาก็บีส่ย่า,ยานสองร้อยหสิบโวลต์ก็เปลี่ยนใจขึ้นว่าชีทแทกไฟทแทกไฟฮิตเตอร์เลยถ้าหากว่าไฟแบรกเช็ดเวียกมันจะมีไฟฮิตเตอร์ออกประมาณหกโวลต์ก็เอาสายสีดำของมิตเตอร์ ไปเสียบเสียที่กาวจอแล้วก็เอาสายสีแดงคองมพิตเตอร์มาจับที่ขาฮิตเตอร์ที่ออกจากไฟแบ็โบมีเลยบบมีไฟไฟบบอ,ออกก็เปลี่ยนย่านวัดไฟไปที่2 5 0โวลต์ดีซีมาวัดเบิงไฟร้อยอยู่ที่ซไฟร้อยก็ว่มีไฟคื้นกัน ว่ามีไฟลอยออกแล้วก็สีม่วับดเบิงไฟสามลอยบ่นมีปะก็มีมีไฟสามลอยอยู่ที่ขาคอ c o l กเตอร์ของ transistor s e วิ i c i n g กบมีไฟสามลอยกับมอดสวิก ค่อยๆคิดว่าวงจรเซอวิซิ่งมันบวเห็ดเบียกทรานซิสเตอร์เซอวิซิ่งน่าจะมีปัญหาเพราะว่าไฟลอยมันบวออกกาซิจูนมาแท็กยู่ที่ข้างนอกว่ามันเป็นอย่างเลยค่อยกๆทอดออกมาทรานซิสเตอร์ตัวนี้คามันซิปแอม ตอนมาเพื่อที่จะวัดเบิงวัดเบิงขามันมันจะขึ้นขาสองอันวัดทกเทียมันจะขึ้นสองเท้อถ้ามันดีแล้วก็วัดห้องทกเท้อละก็บุขึ้นจะขาเลยแสดงว่ามันขาดขาภายในมันขาดละขาดบทุกทขาเลย แต่ว่าทรานซิสเตอร์ซีพีซิงตัวนี้ขาขาดตัวนี้ก็เป็นทรานซิสเตอร์ใดของมันตัวนี้น้อยนี่คอยกระทอนมาจากแผงวงจรก็สังเกตเห็นว่ามันมีหอยแตกมีหอยแตกหน่นหนึ่งเห็นแนวนี้ก็แสดงว่ามันเสื่อมสอดแล้วที่จริงโบวัตก็ได้แต่ว่าค่อยกระสิบัด สดแน่นอนอะไรแบบนี้อันนี้ก็แมนทานซิสเตอร์ตัวใหม่ที่ว่าคอยเสียมาเปลี่ยนใส่สิมาวัดเบ่งทรานซิสเตอร์ไดก่อนตัวนี้ตัวที่มันดี มันจะขึ้นสองเท่อตัวนี้ก็แมนทรานซิสเตอร์ซีวิซซิงค้นระเบิดแต่ว่ามันกระซิบแอมคือกันแล้วค่อยกะใส่เข้าไปแล้วก็จอดขา ในขณะที่ว่าค่อยจอดขาทาสเตอร์ซีวิซิงค่อยกับสังเกตเห็นมีซีซิลิมิกตัวหนึ่งที่ว่าอยุ่แปก,กันมันแตกค่อยสังเกตเรามันแตกอันนี้ก็น่าจะแมนสาเหตุที่พาให้มันมันสอดหรือว่ามันขาดเสียมาให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล,ใกล้ว่ามันแตกเนวใด มันแตกในน้อยก็อาจจะบโเห็นกล้องกับวอยากซูมเนี่ยก็เลยวาสังเกตอยา่างแต่อับเป็นว่ามันแตกแล้วค่อยกว่วไปหาเอาตัวไม้มาใส่แต่ว่ามันเป็นโคนละสี่ค,ค่อยก่อคือแรามันน่าจะใส่ได้โฮมันตัน แต่ว่าค่อยใ,ใส่จากจากทางเก่ามันทางเก่ามันอยู่เบื้องนี่เบื้องนั้นมันบุถึกทางใส่เข้าไปละแล้วก็จอดให้มันเขี้ยมห้อยหลังจากใส่สีเซรามิกตัวไม่เข้าไปค่อยกะ สีมาวัดเบิงไฟล้อยว่ามันได้เท่าใดเปิดสวิทก,ก็วัดเบิงไฟล้อยได้แต่เกโวลต์ปกติมันต้องได้้อยสิบโวลต์คอ่อขึ้นว่ามันน่าจะเป็นน้ำซีคอนดนเซอร์พิลเตอร์อไฟล้อยมันเสื่อมค่าหรือว่ามันลดค่า เพาราะว่าลักษณะไฟล้อยตกลักษณะนี้ส่วนใหญ่เ,เกิดจากซีคอนเดนเซอร์ไฟล้อยตำแหนง่งซีห้าหค่อยกระทอนมาละก็เสีม,มอือเบิกม,มันคาเท่าไรก็สังเกตว่ามันมีหอย้ำหยาพูดออกมาจนแห้งแล้วอยู่ที่ขามันมันเขียนว่าซปมิโครฟลาดร้อย6กบโวลต์ เาค่อยกล่าเครื่องแทกคอนเนเซอร์มาวัดเบงว่ามันเสียมแทบ่กระเส่อมมิลลีบุกขึ้นเลยบุกขึ้นจากไมโครเลยแล้ค่อยกลับไปซอกตัวไมมาตัวไมมันคนละสีก่ก็เป็นซิปไมโครฟาดคือกันแต่ว่าวานมันต่าง ว์มัน250หสโวลต์แต่กะสามารถใส่ได้กระสีมาวัดเบิงว่าขามันได้เท่าที่มันเขียนว่าก็ได้ 9.6. 9.69ไมโครฟารตดก็ถือว่าใกล้เคียงกับซิตัวนี้ตัวทีมันดีอันนี้ตัวทีว่ามันเสื่อมละวัดเบิงใหม่ พวขึ้นจักไมโครเลยแล้วก็ปีนแผ่นขึ้นมาเอาคอนเดนเซอร์ตัวใหม่ใส่เข้าไปใส่ให้มันถึกทางมันจะมีหมายไว้อยู่แผ่นสีขาวเป็นเป็นเบื้องลบก็ใส้นนีวมือกดไว้ไว้่ให้มันตกออก แล้วก็เอาตะกวามาจอดหลังจากจอดตะกวาแล้วก็สีมาเปิดเบิงวัดไฟเบิงวามันได้เท่าไรดก็สังเกตว่าไฟมันเหงตกลงหลายกว่าเกา่าได้แต่เจ็ดสิบสามโวลต์ก็สีเบิงด้านหน้าว่ามันเป็นเท่าใด จอนเป็นได้ใดย้อนหุบเข้าก็ลักษณะแบบไฟบพหุบเข่าหลายทั้งสองข้างเลยก็ะปิดนฮงอยู่แต่ว่าเจาหุบไล้คอยก่าได้ร้อยรอยขาไฟแบกส่วนที่ว่าเป็นไฟรอยออกเพื่อที่จะเอาดอกไฟมาค่อมแทนว่าให้ไฟผ่านไฟแบก ไฟฮาอเอาเหเฮดเบียรใส่ดอกไฟคอมแทนเปิดสวิกเปิดสวิกแล้วก็ดอกไฟมันหงบแหงหงค่อยคอยกาสิวัดไฟเบ่งัดไฟลอยได้แต่ห้าสิบเอ็ดโวลต์ก็ถือว่าไฟลอยมันตกลงมาหลายหลดี ได้แต่ครึ่งเดียวมอดสวิกขึ้นว่ามันหนาจะเกิดจากไทสเตอร์สวิซ i ิ่งที่เราค่อยออกมาใส่มันบริมาตรฐานแล้วก็ตอนนี้ข้ากลายซีเอาไทาสเตอร์สวิซิง่งออกขึ้น่ามันบริมาตรฐานมันใช้งานบ่ได้แล้วค่อยก่อชิซาวเพอร์วิแพกแทน พาวิแพคแบบนี้เลยก็ไปซื้อยูนิมห,หานขายอะไรทั่วไปอันขายอะไรทอระถัดก็ซีทดอดเอทาทรานซิสเตอร์ซีบิซิ่งออกก็สิง่ายิง่ายกล้องมาอีกครั้งหนึ่ง จะได้เห็นตอนใส่ Power Pack กระทาซิลิโคนส่ทีแผ่นกันแผ่นกันสัตว์แล้วก็มาเอาไปแปะใส่แปะใส่กาบฮิตซิงฮิตซิงแผ่นระบายคอม้อนกระทาซิลิโคนส่ทีตัวมอดเฟตดมอดเฟตดที่ว่าเป็นแผงพ o w e r อ a c แพ แล้วก็ใส่เข้าไปหันนอ็อตหันน็อตเงดให้มันให้มันแน่นหนาครักงนี้ก็หันให้มันแน่นตอนนี้แน่นละส่วนว่าสายสีฟ้าก็ตัดทิมสายตัวนี้เป็นสายต่อกับออบโตเพราะว่าคอยบไดใ้ใซรรีโมท ยิบเปิดก็เลยมาตัดทิมก็ยอดตะกัวนหนึ่งเส้นสีแดงก็จอดใส่บริเวณขาคอนเลคเตอร์ของทรานซิเตอร์ซีพิซิงส่วนว่าเส้นสีดำก็ต่อกับก่าต่อกับ บนที่ว่าเป็นขาอิมิเตอร์ของทรานซิสเตอร์ซีวิซิงแล้วก็จอตัวก,กวาจากนั้นก็สีมาปั๊บแห่งดันไฟ ใส่ดอกไฟมาค่อมค่อมให้เป็นโหลดแล้วก็เปิดสวิทตอนนี้ดอกไฟดอกไฟป้อมหงละหงแดงในหน่อยหนึ่งไม่ค่อยกรสจาปั๊บ vr อยู่ที่ power pack ก่อใส่สายมิตเตอร์จิ้มอยู่ที่บริเวณขาของ ซีไฟร้อยอลบอนขาไฟแบ็กกันได้ตอนนี้อยู่ในมิเตอร์มันขึ้นสี่สิบสามโวลต์ก็ค่อยๆหมุนขึ้นไปหมุนไปตามเมค็ยโวงค่อยๆหมุนถ้าหมุนแหง้งมันจะมันจะไหม่เพราะว่าเคยๆหมุนแห้งใจห้อนาหลไม่ซ้ำ power pack แตกเลยก็ค่อยๆบิดตอนนี้ได้แปดสิบห้าแล้วก็ตอนนี้ได้ร้อยละได้ร้อยวนก้าว่าเสียเอาจากร้อยสิบวนตอนนี้ได้ร้อยสิบ,บนวนละ ดอกไฟกระหงแหงแล้วก็เซลซํำนี่พอปกติแล้ววงจรแผ่นบดจีนมันก็จะกินไฟร้อยสิบโวลก็ยกกล้องมาให้เบิงใกล้ๆเห็นยันชัดเจนว่าร้อยสิบโวลตดอกไฟกระหงแหง ก็แไปว่ามันใจกระแสเต็มที่แล้วจากนั้นก็มอดสวิทแล้วค่อยกับสีจอดตัวกัวจอตัวกัวอยู่ที่ขาไฟแบกที่ว่าเป็นขาไฟร้อยขาไฟบีบวกให้ไฟไปเลี้ยงเฮาว ไฟแบลเเคดเวียกเปิดสวิกแล้วก็สิวัดเบิงวัดเบิงไฟลอยอีกใหม่ว่าไฟลอยได้เท่าไหร่ตอนนี้ตอนนี้ได้ลอยสิบเอ็ดโวลต์ก็สิบ้าไปเบิงด้านหน้า เบื้งด้านหน้าว่าหน้าจอมันหงเต็มจอหรือ,อยังก็เห็นว่ามันหงเต็มจอละเป็นสีฟ้าเต็มจอทั้งสองส่วนเลยก็เอว่าเต็มจอเหีมห้อยแล้วค่อยก้าสีประกอบ จากนั้นก็จะจะต่อสัญญาณ AV เข้าเบิง่งหลังจากประกอบเชียบสายจำหลายๆลายสายเข้าไปเรียบร้อยก็สิป,ปินด้านหน้าออกมามาเคยก็ะต่อสัญญาณ AV เข้าไปเข้มห้อยอก็กภาพมันก็มาปกติ Phải thưa bà bương đây